ห้าห้า XD
คืออะไรวะตั้น
เวลาพิมพ์ห้าห้า XD ไง
ห้าห้าห้า
ห้าห้าตาย
X C X C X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  C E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  U U R R วันนี้ผมจะรายงานผลประกอบการของบริษัท
ติ๊งตุ๊ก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  ไปคุณฟูรีบกลับมาบ้านเร็วค่ะ
ไม่แต่จริง เล่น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 
โดดล่างนะ
มีเสียงซ้ายนะเว้ยในไอ้ห้องพิษอะ ระวังห้องดนตรีนะ
เจ็บ
มีเสียงวิ่งขวามีเสียงวิ่งขวา
เจ็บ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 
ขอกูบอท ใครระเบิดวะ
มัน
มันระเบิดเข้า
เน็ตกัน
มีคนเจ็บอยู่อะหน้าล้ม ในในในห้องข้างๆ safe อะ
อืม
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ safe แบ็กเตอร์ยังอยู่
อ๋ออ๋อได้ยินเสียง
หรือห้องนี้วะหรือห้องชุดวะ
ห้องน่าจะน่าจะข้าง safe คิดว่านะ
ห้องห้องข้าง safe มาถึงห้องสีเขียวปะหรือว่าตรงนั้นอ๋อ
ตรงเนี้ย คิดคิดว่าคิดว่า ping ม่วงคิดว่า ping ม่วง หึ จับเจอเหรอ
เปล่าเปล่าบอทไอ้เหี้ยเดินเหมือนคนเลยกูตกใจกูยิงแม่งนัดเดียวร่วงเลยไม่รู้คนหรือบอท
ร้องเหมือนคนด้วย ร้องเหมือนคนเลย
เดินไปดูอ่ะ
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง safe แหละอยู่ในห้อง safe แหละ
ฉันรอแล้วนะเพราะว่าบอทมันมันอยู่หน้าห้องอะ
บอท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 
บอทไม่วิ่งใส่ฉันว่ะ
กูวิ่งลงไปหาตั้นนะ ตั้นลงไปทางไหนวะ
โดดลงมา มันอยู่นี่เลย อ๋อเสียงระเบิดนี่หว่า
อยู่ข้างในแหละ จะเปิดประตูนะจ๊อบประตูนะ
มันเดินหลังนี่เหรอ
มึงจะเปิดใช่ไหมกูล็อก
จะเปิดเช็คจะเปิดเช็คล็อกไว้
อ่ะ
คิดว่า safe คิดว่า safe ปาด
ได้ตัว safe ตัวหนึ่ง ตายเลย
มันยิงใครตายไม่รู้ตัวหนึ่งเลยเนี่ย มันยิงกันไปแล้วเว้ย
ใช่ใช่มันยิงไปแล้ว
โทษอะไรเพื่อน
What happened?
ทำอะไรกันวะ
I have a pen.
เฮ้ย
ไปไหนกันต่อดีเพื่อน
I have pineapple.
หน้ากู
อ่า
ตายหนึ่ง
เพิ่งวิ่งมาเลยนี่หว่า
ใช่ขึ้นมาตะกี้เลย
วิ่งมามือเปล่าอะ
มันล้มนะมันล้มมันล้ม วิ่งมันน่าจะไม่รู้อ่ะ
ระวัง เราบันไดนะ ห้องแสงข้างบนนี่มี safe ป่าวะ
ล้มตัว
ทำไมมึงเดินเจอคนกัน
ยิงข้างล่างนะเมื่อกี้
คนเจ็บเลย
กูไม่รู้เป็นคนบอทหรือเปล่านะคือแม่งแบบ
นั่นเหมือนคนบอทอะ
มันเร็ว
กูวิ่งไม่เจอใครเลยเหี้ย
เมื่อกี้มันเร็วมาก
ตายเลย แต่ตัวเนี้ยไม่น่าไม่น่าคนบอท เอ็ม สองสี่
กูมา hot zone แล้วนะ
มึงเหรอ
เฮ้ย hot zone มีคนเคลียร์
เป็นมึงจริงด้วย
bot ไปแล้วอ่ะ เฮ้ย ตายหนึ่งตายหนึ่ง อันนี้ตายเลยอ่ะอันนี้คนอันนี้คน
สวย
เฮ้ย
อยากเล่น
สรุปเคยเย่าเหมือนแม่งถอดสลักแล้วก็ออกพอดีไอ้ตันตาย
เออใครจะมีกับตังก็มีไป
เราตายไม่มี
ไอ้ตอนฟองไหน ตอนไม่เอา สิ่งใดดูไม่ได้มีค่า เฮ้ยจะบอกอะไรจ๊อบอย่าปัญญาอ่อนเฮียกูควยอะไรอ่ะ
เฮ้ยคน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  อ่าเฮียไง
อืมไม่ขวางหน้ากูนะ
คนเข้าไปในห้องแล้วเบิร์ด
คนประตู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 
เออประตูเข้าไปในห้องแล้ว
ห้องไหนห้องนี้เหรอ
เออห้องนั้นแหละมันวิ่งเข้าไปแล้วเปิด
เออข้างหน้ามึงอ่ะ
บันไดมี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 ให้เปิดบันได
ประตูเข้าไป กูมีระเบิดกูมีระเบิด
เปิดบันได
หน้าเปิดบันไดมา มันเพิ่งเปิดเหรอ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่มีจริงมีจริง ระเบิดอีกลูกนึง
ไอ้ชิเมาตูด
ฉันอ้อมนะ รอแป๊บ มันคือห้องนั้นใช่ไหมแล้วก็บันได
เจอกัน
จะตุยแล้วครับเบิร์น
คานเข้ามากับเพื่อน
ไม่แต่ตอนนี้กูจะตายแล้วนะ เอ้า
เฮ้ยแกะไม่ได้
เอ้า
ไอ้เชี่ย
คืออะไรอ่ะเพื่อนมึงให้กูตายเพื่ออะไร
แย่เลย กูวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปเลยเหี้ย ขอโทษเพื่อน เฮีย
มึงต้องไม่ขยับ
โทษว่ะ โอ้โทษว่ะจ๋อ
ต้องพูดอยู่เลยว่าปล่อยมันยิงสุดในห้องแม่ง
ไอ้เฮียมันแตะไม่ได้
คนโดนชูก็ต้องไม่ขยับไอ้เหี้ย
โอ้โหบอล
กูทดแทนคุณนั้นไปแล้ว
ล่าสุดอยู่ไหนไทย
ตรงนั้นอ่ะ มันก็อยู่ข้างบนนั่นแหละ เออ
ยิงดิ้งไปตัว เอาไปแต่งติดใหม่กัน โอ้โหจะเป็นไวเปอร์ เย้ ฮะบอกสิบเอ็ดว่ะโอ้กูอีลิมไปหนึ่งเพื่อน น่าจะหมดแล้วปะ
ยังหมดเลยวะ
กลัวไปหนึ่งไอตาไปอีกหนึ่ง
ฉันเป็นหนึ่ง
จะตายโดนรัวไป
ตายเหี้ยกูนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ นอนอยู่ตรงพื้นน่ะ
เองใจคือมันมีค่า
คืออะไร
โอ้เหี้ยมันตึงเกินว่ะ เหี้ย
อืม ข้างล่างมันเป็นใคร <laughs> มันมาจากไหน อยู่นี่อยู่หน้าออฟฟิศออฟฟิศหน้าออฟฟิศหน้าออฟฟิศ
ให้ใครดูกล้องอ่ะ
หมวดทาจังก้า
ท่านดูกล้องเหรอ
ใช่ใช่หน้าออฟฟิศหมวดทาจังก้า
อ๋อคือ น่าจะตัวที่ฟาร์มนี่แหละ
เนี่ยมันมองกล้องอยู่ หมวดทาจังก้าสองตัว เพิ่งรูทคนไป
สองตัวใช่ไหม ออฟฟิศอยู่ไหนวะ
ไปเล่นข้างหน้าทีดิไปเล่นตรงนี้เองกูไม่เปิดประตูนะกูเล่นค้ำเฉย ไปหน้าสามได้เลย
เพื่อนมันฟิต เพื่อนมันจะชุบเพื่อนมันชุบแล้ว
ล็อกออฟฟิศอยู่
เฮ้ยยังไม่ชุบเฮ้ยยังไม่ชุบเฮ้ยยังร้องอยู่
อืม
ตอนนี้มองไว้ไม่เห็นอะไรเลย ข้างหลังข้างหลังข้างหลังคุณน็อกคุณน็อก
โดนระเบิดมันปาแก๊สปิดทางใจ อยู่นู่นนู่น ข้างไกลไกลไกลจ็อบไกลไกลไกลหน้าไกลหน้า
เฮ้ยกูยิง กูมีระเบิดตั้งกูมีระเบิด เฮ้ยโดนระเบิดปะ ไม่หนีเหรอ
หลังหลังเขียวหลังเขียว
ตายตายตาย
โอเค
โอเคสวย
ตายเลยปะ
หมดสองศพจุกๆครับผม ไม่มีกระเป๋าด้วยนะตัวนี้ เฮ้ย ถือว่ากะเวลาได้เยี่ยม
จริงๆกูกดผิดด้วยกูจะคลิกขวาแต่มันมาโดน <laughs> ไอ้คลิกซ้ายมันโดนคลิกขวา <laughs> มันยิงในลิฟต์ไอ้เหี้ย
กิ๊กกิ๊กอะเต่า
ชีวิตทุกเกือบหาไม่แล้วอ่ะ
เกี่ยวแล้วแต่เมื่อกี้กูทำตายอ่ะว่าน่าจะสิบล้านอ่ะในลิฟต์เมื่อกี้ ยิงให้หน่อยเดี๋ยว
ช้าไปเปิดเดี๋ยวกูยิงให้เพื่อน
เอเอเจอ่ะ
ให้กระโดดยาก่อน ให้กูยิงอะไร
ยิงบอทเดี๋ยว
ไหนอ่ะ
เดินไปก็เจอ
มันเคลียร์ห้องไอ้นี่อยู่อะห้องห้องที่มีกุญแจห้องโพสอะ
เรามีกุญแจเซฟเรากูขอได้ไหมเพื่อนรัก
ได้เด้เพื่อน
เคลียร์ห้อง interview อยู่คนเคลียร์ห้อง
แกน่ารัก
น่าจะแดงว่ะ
interview อยู่
โอ้ม่วงมาหนึ่งม่วงมาสองม่วงมาสาม แล้วแดงจริง
เฮ้ย สี่ช่องโอ้โหอาเทน่า ได้แดงเหรอเพื่อน
แดงเลย
ไหนเอามาโชว์หน่อยดิ
คนอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งหน้าห้อง interview ติ๊กม่วง
เย้ มาว่ะ
คนอยู่ชั้นหนึ่งติ๊กม่วงนะสองคน
โอเคครับเพื่อน
เคลียร์ interview อยู่
เดินออกไปแล้ว เสานี้เสานี้เสาที่ปิง
มีตัวเหรอ
ใช่ใช่
จะเปิดออฟฟิศนะ
ที่ปิง
นั่นเนี่ย
กูเจ็บกูเจ็บ
ให้กูลงให้
โอ้เฮียเอ็มหนึ่งหนึ่ง
ของเม็ดเดียว แม่งไม่โดนเหรอวะ
หมดทาชังก้า สองตัวสองตัวสองตัวซ้ายขวาเลย
อยู่ตัวอยู่อีกตัว
กูเจอตั้นเลยเหี้ย
โดนตัวหนึ่ง ยิงโดนตัวหนึ่ง ไม่รู้เพราะอะไรไม่ตาย
เจ็บคู่อยู่มั้ง น่าจะแขนขาดำ แล้วต้องปั๊ม
ก็ มันมีเสียงเหี้ยมันมีเสียงใครโดนระเบิดวะไอ้เหี้ยนี่เหรอมั้ง
ข้างล่างข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างข้างล่างบันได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 
อ่าล็อกบันไดอยู่ล็อกบันไดอยู่
สองตัวสองตัว
กูโดนนั้นยิงสองแผลเพื่อน
โอ้โหกูล้มสองตัวสองตัวสองตัวตาย
เฮ้ยมึง สวย ตายตายตาย
ตายปะ
ตายเลย
หมดหมดหมดตั้น
หมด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 
<laughs>
เฮ้ย
มันตายครับ จับ
มึงก็ตายเหมือนกูนั่นแหละ
กูตายก่อน ไอ้เหี้ยกูถือสไนยัดนะดิ
เหี้ยบันไดสองตัว
ตะกูตะกูตั้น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 อืมทันไอสัตว์ โลแล้วโลแล้ว
อุ้ย ก่อนหนาคนนี้น่าจะสวนล่วงอยู่
ออกกูหมดทั้งตัวที่ search และตัวที่ใช้เลย
มิสเตอร์โทฟุ กูเจอโดนเต้าหู้อ่ะ
อืม
เต้าหู้เจอเต้า
เออกูเจอมิสเตอร์เต้าหู้อ่ะมิสเตอร์โทฟุอ่ะโดน เอ็ม พี เอ็กซ์ ล่ออ่ะ
ใครยิงจริงอ่ะ ซ้ายซ้ายซ้าย
บันไดปะ
ซ้ายถึงซ้ายถึง
บนสูงสุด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 แล้วก็ชั้นหนึ่งสูงสุดแล้วก็ชั้นหนึ่ง
ล็อกไม่ให้ออกก็พอเพื่อน เดี๋ยวกูจะเจอแล้วไปเล่นด้วยกัน
เหมือนชั้นบนสุดนะแล้วก็โดดไปชั้นหนึ่งตัวหนึ่ง น่าจะขาหัก
เจ็บเหรอ
เหี้ยเอ้ย
โดนแล้วนะโดนแล้วนะเจ็บนะ
โดนกูไอ้เหี้ยที่เจ็บอะ
กูล็อกขวาอยู่
หมดแม็ก แล้วกูใส่
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างสุดข้างล่างสุดตัวหนึ่ง ตาย
เอ๊ะ
ตัวซึ่ง
มาว่ะ
มาว่ะ แต่มีคนไปว่ะ
ใคร
อะไรใครไป
ใครไป
ฮะใครไป
แต่ยังอยู่กู
มองหน้าไอ้ มองหน้าไอ้ฮะใครไปวะ
อ๋อยังอยู่เหรอเพื่อน
ไอ้เหี้ย ขอชุดขอชุดได้ปะ
ได้ได้เอาเลยเพื่อน <laughs> เหมือนหมาน
ไอตัวนี้มันโลกอ่ะไอตัวที่อยู่ข้างล่างอ่ะแม่งกระโดดลงข้างบนแล้วก็ตึกตึกฟิว ลงไปเลยอ่ะ
ห้องเสื้อวะถึงเร็วขนาดนี้
แม่งก็เกิดตรงบันไดเปล่ามันเกิดตรงบันไดเปล่า
เออว่ะมันได้บนสุดกูลืมไปได้ไงวะ
อ่า อะไรอ่ะเอ้ยห้องห้องใช่ใช่ใช่
หลังเรา ทางที่เรามาทางที่เรามา ไอ้เหี้ยเอ้ยที่กูเป็นอะไรเนี่ย โดนโซว่าไอ้สัตว์
กูโดนกูโดนกูโดน
เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ย
ไม่ทัน
กูล้มมันล้มกูล้มกูล้มกูล้ม
มันล้มเองอ่ะไปเลยนะ เหมือนเหมือนมันนึงนะไปเลยนะ
ทีนี้ไม่มีทีนี้ไม่มีทีนี้ไม่มี
ขอโหลดศูนย์ก่อน
โคตรมันไอ้เหี้ย นี่สวะแสน
โดนโชยแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ตายไปไหนวะ
ยิงช่วยถ่ายไตไม่ทันเมื่อกี้โทษเลย
ใครมันร้องอะไรวะ
ไปจริง
กูนึกว่าบอทเดินมาที่ไหนได้แม่งเดินไอ้สัตว์
ใครมันร้องวะ
ล้ม
ยังไม่ตายเหรอวะ
หมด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 
โอ้
มันเกิน
หมดเลยครับช็อตนี้
บันไดมีบันไดบันไดวนบันไดวน
บันไดวนโอ้
เสียงเดินเสียงเดิน
อันนึง กระสุนไม่มีแล้ว
หมดเหมือนกันหมดเหมือนกัน
มันคือตรงไหนวะบันไดวนอ่ะ
บันไดที่เราขึ้นมา ออกออกไปขวานั่นแหละ
ไอ้เหี้ยบอดไอ้สัตว์
โอเค ดีไปเพื่อน
เฮ้ยกระสุนกูหมดแล้ว
กี่นาทีอ่ะกำลังวิ่งไป
เอ๊ะ มันสี่สิบวิเองอ่ะอันเนี้ยสิบวิละ
ไม่ทันแล้วใช่ปะ
ไม่ทันละ
ไปแล้วเหรอ
ออกหลักเลยออกหลักเลย
โอเคโอเค
อ้าวไม่ทัน
ใช่ใช่
อ้าว
มันออกเมนออกเมนมา
เหมือนลิฟต์มันเร็วกว่า ปะ
ใช่ใช่มาเร็วกว่าเร็วกว่า
ใช่ไหม
เร็วกว่าเยอะเลย